ถือว่าเป็น PG นะคะแต่ในกรณีที่แบบว่าเราขับรถเราจอดแล้วก็กระโดดลงเงี้ยถือว่าเป็น PG แต่ก็จะโดนคูณ2แล้วก็กฎ MG ก็คือกฎการ stream snipe แล้วก็การอยู่ใน Discord นะคะ ถ้าเกิดพบเจอคือตัดเตือนใบเหลืองใบแดงนะคะ แต่ถ้าเกิด stream snipe อาจจะเป็นใบแดงเลย เพราะว่ามันเป็นกฎผิดกฎข้อร้ายแรงอะค่ะ ถ้าเป็นสมมติเราดู stream เฉยๆ แต่เราไม่ได้มาเล่น story หรือพูดอะไรใน IC อะค่ะ มันสามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดเราสิ่งที่เราไปดูแล้วมีผลต่อใน IC อะค่ะ ก็คือใบแดงเลย แล้วก็ <coughs> toxic นะคะ การทำตัวหรือว่าการพูดให้เป็นผลต่อเซิร์ฟเวอร์ คือเราอะเรื่อง toxic อะค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 50%ก็คือสามารถบัฟได้ แต่ไม่สามารถด่าถึงพ่อแม่ หรือว่าบุพการีได้ การเหยียดเพศหรือว่าการดูถูกคน toxic ไม่ใช่แค่การพูดนะคะ แต่หมายถึงการทำตัวด้วย การที่คุณทำตัวให้เป็นผลต่อเซิร์ฟเวอร์แบบพวกเรื้อนนะคะ จะเน้นย้ำเรื่องเรื้อนกันนะคะ เพราะว่า คือเราปรับระบบสอบอะค่ะ ก็คือสอบรวมซะส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นสอบแบบว่าตัวต่อตัวแบบเมื่อก่อนที่ถามกฎเน้นย้ำอะค่ะ คือถ้าเป็นสอบแบบเมื่อก่อนนะคะพวกคุณตอนนี้ก็ยังไม่ได้สอบ แล้วก็อีกอย่างก็คือกฎประเทศหลักๆเลยนะคะ ก็คือการให้เกียรติ ไม่ใช่แค่ให้เกียรติแอดมินหรือว่าให้เกียรติประเทศ แต่ให้เกียรติผู้เล่นด้วยกันเองด้วยนะคะ
ครับผม
ครับ
ครับครับผม
พื้นที่ safe zone ในประเทศมีโรงพยาบาลทุกที่แล้วก็สถานีตำรวจนะคะ
ครับ
ไม่สามารถขโมยรถหรือว่ามี story ใน safe zone ได้นะ
ครับ
ครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็หมอตำรวจต้องถึง4คนนะคะ ถึงเราจะสามารถเปิด story ได้
ครับผม
ครับครับผม
แล้วก็ไม่คุกคามผู้หญิงด้วยนะหรือว่าเคลื่อนย้ายศพนะ
ครับครับ
คือการทำตัวเรื้อนๆอ่ะไม่แนะนำเลยเรื่องพวกเรื้อนอย่างเงี้ยหรือการแบบยิงคนมั่วในเกาะล่าสัตว์
ครับพี่
ครับผมครับผม
ส่วนเรื่อง story ใน IC อะค่ะ ให้แนะนำให้อ่านกฎต่างๆของประเทศกันด้วยนะ
ได้ครับ
ได้เลยครับ
ได้ครับ
กฎการเล่นหน่วยงานแบบว่ากฎหน่วยงานต่างๆอะค่ะ ที่เป็นแบ็คลิสต์อะค่ะแนะนำให้อ่านนะคะ
โอเคครับ
ครับผม
ได้เลยได้เลยครับ
ข้อสำคัญนะคะ หากคุณทำผิดกฎ แล้วคุณอ้างว่าไม่รู้พี่ให้เป็นเหลืองทันทีละค่ะ
โอเค
เพราะว่า
ครับ
กฎทุกกฎในประเทศ คุณเข้ามาเล่น คุณต้องอ่านนะคะ
ครับ
ครับพี่
มีใครสงสัยกฎข้อไหนหรือเปล่า
ไม่มีครับเดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมครับ
ไม่มี
ผมขอสักข้อหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ระหว่างการสร้าง story ครับหนึ่ง story หนึ่งแล้ว มันก้ำกึ่งระหว่างแบบเรามี story แบบทะเลาะวิวาทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก้ำกึ่งกับระหว่าง toxic player นี่สามารถ มันแยกแยะได้ไหมครับ แบบเราทะเลาะวิวาทกันเนี่ยก็คือเราการด่ากันใน story ไงครับการสร้าง story มาแบบเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันแบบไม่พอใจกันเผลอแบบสบถด่าไปอะไรเงี้ยแล้วมีคนมาแจ้งทางแบบ แอดมินว่าเอ้ยผู้เล่นนี้แบบ toxic อะไรเงี้ยครับแอดมินสามารถแยกแยะได้ไหมอย่างนั้น
toxic อะค่ะ ถ้าไม่แบบไม่ด่าพ่อไม่ด่าอะไรอย่างเงี้ยพี่จะยังไม่ถือว่ามันเป็น toxic ไงเข้าใจใช่ปะ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการหลุดถึงพ่อ เริ่มอะค่ะ เริ่มแบบว่า เริ่มเรื่องเลยอะเราจะตัดเตือนที่ยังไม่ใช่ใบเหลือง แต่ถ้าเกิดยังมีการด่าหรือด่าแบบด่าหรือพูดอีก หรือว่าหลุดอีกอะค่ะ ก็จะเป็นใบเหลือง แล้วก็ใบแดงตาม step ถ้าเราเตือนแล้วไม่ฟัง
ก็คือว่าให้อยู่ในบทบาทของ story นั้นอยู่ในขอบเขต โอเคครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่าประเทศเนี่ย คือถ้าไม่แบบว่าไม่เกรียนจริงๆ คืออยากจะเน้นย้ำเรื่องเรื้อนกับเกรียนนะคะ เพราะว่าพี่ปิมอะค่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ได้เล่นแบบ roleplay หรือว่าอะไรมาก่อน อันนี้คือเป็นประเทศแรกของเขาแล้วเขา ไม่เคยเจอพวกเกรียนหรือพวกเรื้อนเข้าใจใช่ปะ
ครับผมทราบครับ
เขาก็เลย นั่นแหละ มันพอเราไปเกรียนเราไปเลื้อนใส่พี่เขาอะทำให้พี่เขาไม่อยากเล่น มันเสียบรรยากาศในการเล่น แล้วมันทำให้พี่เขาอะ เผลอๆอะคนที่ให้ใบแดงอะไม่ใช่พี่ไง เป็นพี่ปิมไง
มันจะทำให้เกมไม่สนุกด้วย
ใช่ มันทำให้เกมไม่สนุก พี่ถึงเน้นย้ำเรื่องเรื้อน
Fail roleplay
ใช่ คือถ้าเราเล่นกันดีๆ ไม่เรื้อนแบบว่าเล่นตาม story เรื่องเล่น story อะค่ะ มันมีการบัฟได้อยู่แล้ว พี่พูดเลยแบบว่าบัฟอะ มันบัฟได้อยู่แล้ว แค่ไม่ถึงพ่อถึงแม่ เพราะยังไงสุดท้ายแล้วอะเราเล่นเกมอะพ่อแม่เขาไม่ได้เล่นกับเรา
ครับ
ครับพี่ครับ
ครับผม
โอเคค่ะ ก็เน้นย้ำเรื่อง toxic นะคะ แล้วก็เรื่องเรื้อน ถ้าเกิดเจอก็ เจอกันค่ะ
ครับผม
ครับครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็คือ ก็คือกะไม่เอาหยุดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวฟังอีกข้อหนึ่งนะคะ
ได้ครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อใน Discord เป็นชื่อในเกมนะคะ แล้วก็ ถ้าหากได้ whitelist แล้วเนี่ย แนะนำให้ อ่านไม่ใช่อ่านกฎประเทศแล้วก็อ่านคำแนะนำผู้เล่นใหม่นิดนึง เวลามีปัญหาจะได้ไม่ต้องลงมาที่ห้อง แจ้งบั๊กนะคือหรือว่าห้องติดต่อแอดมิน ถ้าหากสมมติว่า คุณเข้าประเทศไปแล้วตัวซ้อนคุณลงมาเลยค่ะเพราะว่าในแพ็คเริ่มต้นนะคะมีบัตร reskin แล้วก็ลด50 40โลให้
ครับพี่ครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
เปลี่ยนชื่อเลยใช่ไหมครับพี่
เปลี่ยนตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะเปลี่ยนชื่อ
อ๋อครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
และ add ยศเลย
แซมแซม
ครับพี่
แซมอยู่ไหนวะเดี๋ยวไปเล่นกันเดี๋ยวพี่ add ดิ
ได้พี่ครับพี่ชาย
ชอบเองวะ
พี่ชอบเหรอพี่พี่ตุ้มเนี่ย
เองปั่นดีว่ะชอบ
ไม่ทันสอบเลยอะทุกคน
ทุกคนคะเดี๋ยวฟังข้อหนึ่งนะคะ ประเทศอะค่ะถ้าเล่น role ประชาชนอะถ้าเราโดนใบอะเราโดนคนเดียวใน role ประชาชน แต่ถ้าเป็นแก๊งแล้วคุณทำผิดกฎคุณโดนทางแก๊งนะคะ
โอเคครับ
ครับผม
ครับ
คือกฎอะค่ะมันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ให้ไปง่ายเพราะว่าเวลาโดนทีอะค่ะมันโดนเยอะมากเข้าใจ feel ป่ะ
ครับ
เหตุผลที่ใบต้องเป็น phase ถึง3 รอบอะแล้วมันมีการคุยกันก่อนอะเพราะว่ามันแรงไงเข้าใจ feel ว่ามันโดนเยอะอะเวลามันโดนทีอะ อันนี้ไอ้ชายนี่คือได้อยู่ตั้งแต่ต้นไหมเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่นี่มีให้ลงแฟมไหมครับผม
ตอนนี้ยังไม่มีครอบครัวค่ะมีแต่แก๊งล้วนๆเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เนี่ยแต่คือเพราะว่าลงแฟมอะค่ะเราก็สามารถสร้างครอบครัวได้ปกติแต่ว่าแบบพูดว่าอย่างเงี้ยมันไม่สามารถลง hood ได้อะค่ะ
อ๋อคือที่นี่เขาไม่ให้ลง hood ใช่ไหมพี่
ใช่มันไม่เชิงว่าไม่ให้ลงค่ะแต่ว่ามันไม่มีกฎครอบครัวมารองรับค่ะ
อ๋อ
คือถ้า
ในอนาคตอาจมีใช่ไหมครับ
อยากมีครอบครัวจังเลยอ่ะ
เคยคุยกันแล้วว่าเขาไม่อยากให้เล่นโลครอบครัวกันอ่ะ
เพราะว่าผมมีครอบครัวอยู่10 กว่าคนเลยอ่ะ
คือต้องเข้าใจว่า คือถ้าสมมติว่าเล่นโลครอบครัวค่ะก็ต้องเพิ่มกฎครอบครัวขึ้นมาอีกอ่ะแล้วประเทศใหญ่ๆมันไม่มีกฎครอบครัวไง
อ๋อ
แต่ในกฎมี story ของครอบครัวนะครับ
story ครอบครัวคือคนที่นามสกุลเดียวกันค่ะ ใช่ใช่ครอบครัวมันไม่ใช่แบบว่าครอบครัว
ที่ไม่ใช่แบบระบุตัวตนระบุเลยว่าอันนี้คือครอบครัวนี้ครอบครัวนี้ทุกคนรู้แต่ทุกคนจะรู้กันเองก็ต่อเมื่อเราสื่อสารกัน
คือครอบครัวค่ะถ้าคุณจะเล่น story ครอบครัวต้องเป็นคนในที่นามสกุลเดียวกันหรือว่าณตอนนั้นคุณมี story ร่วมกันถึงเป็น story ครอบครัว
พี่ครับ
ครับเข้าใจครับ
ถ้าจะมีครอบครัวมันก็ต้องสร้างกฎขึ้นมาเองใช่ไหมพี่
ใช่คือก่อนหน้านี้ค่ะคือพี่อะเคยคุยกันเรื่องลงหัวครอบครัวแล้วแต่แบบว่าคือถ้ามันมีสภาขึ้นมาค่ะมันจะกลายเป็นว่าต้องดูทั้งแก๊งแล้วก็ครอบครัวแล้วมันจะเป็นปัญหาหลายๆอย่างพี่ก็เลยเน้นให้ไปทางตั้งเป็นแก๊งเลยดีกว่า เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
คือถ้าคุณตั้งกันเป็นแก๊งแล้วคุณใส่แต่ hood อย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วไง
ผมทาง
ใช่รบกวน
รบกวนเช็คให้ด้วยนะครับ
พี่ครับผมมีคำถามครับพี่
ครับ
ถ้าสมมติสร้างตัวแล้วตัวซ้อนนี่คือกดบัตร reskin ได้เลยไหมพี่
ถ้าตัวซ้อนอะกดลงมาค่ะ แล้วก็ไปตรงอื่น เพราะว่าในตัวจะมีแพ็คเริ่มต้น แพ็คเริ่มต้นมีบัตร reskin แล้วก็ลด40 โลค่ะ
เอาได้ครับขอบคุณมากครับ
แล้วอย่าง skin นี่สามารถรีทีหลังได้ไหมครับ
ถ้าสมมติเราสร้างตัวไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ถ้าสมมติว่ามันเป็น bug หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถเอามาได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าเราอยากศัลยกรรมมาอย่างเงี้ย200,000นะคะ
200,000ไปหานายกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ200,000 IC
อ๋อโอเคโอเค ได้ whitelist แล้วไปได้เลยไหมครับ
ไปได้เลยค่ะ เปลี่ยนชื่อแล้วก็ไปได้เลย
อันนี้ผมมีคำถามอะครับ
ครับ
ว่าเราเล่นเป็นประชาชนแล้วเราสามารถไปสมัครหน่วยงานได้ไหมอะ
เป็นประชาชนสามารถสมัครหน่วยงานได้ค่ะ
แล้วเราต้องไปติดต่อเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องดูว่าเขาเปิดรับตอนไหนด้วยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ครับพี่
แอดมินครับ
พี่ครับขอถามนะครับ
ได้ค่ะ
แอดมินถ้าเกิดเราเล่นเป็นเราสมัครเป็นประชาชนแล้ว ถ้าเกิดคนมีแก๊งเรามาลงครับ เราจะไปขึ้นแก๊งได้ไหมครับ
ขึ้นได้ค่ะ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเรามาสมัครเป็นโลประชาชนใช่ไหม แต่ว่าเราจะมาขึ้นแก๊งอะค่ะ คือเพื่อนที่มาทีหลังอะก็ตั้งชื่อเป็นแก๊งไปเลยค่ะ แล้วคุณก็ค่อยไปเปลี่ยนนามสกุลเข้าแก๊ง
อ๋อครับแล้วมีขึ้นแก๊งแบบเสีย OC ป่ะครับ แบบไม่ต้องใช้ของแบบจ่าย OC เอาอะครับ
ไม่มีค่ะ ไม่คือเปลี่ยนนามสกุลนะคือเปลี่ยนฟรีณตอนนี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ไม่อยากเสียให้เสียตังค์กัน คือประเทศเราอะค่ะ มันไม่ได้มีซื้อขาย OC ค่ะ มีแต่กาชาที่เป็นที่ให้เดิมอะค่ะค่ะ มันไม่มีการซื้อขายกันใน OC
ซื้อของ
ครับขอบคุณครับ
ตามพวกแบบว่าทำอาวุธอะไรอย่างเงี้ยก็คือซื้อ OC ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ IC ล้วนๆเลยค่ะ ตอนนี้
โอเคค่ะ
ค่ะ
แอดครับ
ครับ
ผมเข้าตอนดึกๆได้ป่ะครับ ถ้าเกิดผมได้ไอเนี่ยมาแล้วอ่ะ
คุณได้ whitelist มาแล้วปีหน้าคุณจะเข้าคุณก็เข้าได้ค่ะ
โอเคครับ
ถ้าไม่เข้ากี่วัน
โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับผมนะก็สำหรับคนที่มาสอบ whitelist ในตอนนี้เนี่ยคือผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือผมปิดแบบเปิดออแบบไม่ได้ auto ไมค์อ่ะคือ นั่นแหละนั่งฟังเขาคุยกันแล้วก็นั่งอธิบายแอดมินเขาอธิบายกฎนะแล้วก็เข้าได้แล้วครับผมประมาณนี้นั่นเองนะในตอนนี้นะในวันที่2วันที่3เดือน2 2565เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งจะ 3 ทุ่มแล้วแหละครับผมนะก็ โอเคนะผมเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในเมืองนะครับผมนี่คือเนื้อหาการสอบ whitelist นะผมนะก็คือนั่นแหละครับผมนะตามที่ได้เห็นในคลิปเลยนะครับผมนะคลิปเนี่ยจะยาวหน่อยก็ดูไปแล้วก็สาระอยู่ท้ายคลิปแล้วกันครับผมนะเดี๋ยวผมคอมเมนต์ไว้ ด้านหลังนะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างผมไม่ได้ตัดเลยนะคลิปนี้ผมลงเพียวๆเลยนะครับผมนะถ้าเห็นอะไรไปก็ขออภัยจริงๆนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยว ผมขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะครับ role ของผมเนี่ยก็คือคนชื่อปอนะครับเฮียปอสุดจะคิดนะผมนามสกุลสุดจะคิดนะผมนะถ้าเจอในเมืองเนี่ยก็ทักทายกันได้นะผมจะแต่งตัวแบบแต่งตัวแบบแนวแบบเฮียเฮียไงเฮียก็แต่งตัวยังไงก็ต้องแต่งอย่างนั้นแหละครับผมนะก็ไม่รู้จะเป็นเฮียได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> บางทีก็อาจจะเป็นแค่คนจนๆปกติไปก่อนนะครับโอเคครับผมว่าโอเคไว้เจอในเมืองนะสำหรับใครที่มาสอบก็ผมครับ ก็ขอบคุณครับผมได้เจอนะครับ